กราบสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้เนาะเราจะมาผัดเนาะมาแกงเนาะแกงไอ้เขาเอิ้นแกงไอ้แกงกระแตเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนเนาะโอเคเนาะเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะวัตถุดิบของเราเนาะโอเคเดี๋ยวไปตำเครื่องแกงก่อนเลยโอเคไปเบิ่ง
เก็บเนี่ยบ่อยากคักปานใด
ใช่ว่าเกลือเนี่ย
นี่เกลือมีพุ่นก็มีนะเกลือ เออนี่ก็แม่นเกลือเบิ่งใส่ให้
โอ้เกลือเป็นใหญ่ตัวนี้
เออเม็ดน้อยก็มี
อืมใส่แห้งใส่รส
ใส่หลายเลยเค็มเลยใส่น้อยเค็มน้อยใส่หลายเค็มหลาย
เออนี่ใส่เกลือลง
โทรศัพท์มันบักฮาแล้วบ่ฮู้แล้วเจ้าของมันต้องมาถามเขาเนาะ
เด็ดใบกะเพราเขาเดี๋ยวเสียบปลั๊กเลยนั่นเออใส่มะเขือไว้ตรง
เฮ็ดหยังกินถามก่อนยังมา
แกงไอ้กระแตเนี่ยว่าสิแกงเนี่ย
โอ้มันเป็น
บ่คักวะ
บ่คักเลย
บ่คักบ่คักบ่ใส่ขนาดเออเอาเนาะพริกแกงเขาก็ได้เสร็จเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เครื่องเขาเนาะใบกะเพราเนาะนี่วัตถุดิบของเขาเนาะนี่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 เอาเรียบร้อยเดี๋ยวไปผัดกันเลยใส่น้ำมันลงไปเลยอืมเนาะพริกแกงเขาเนาะเครื่องแกงเขาไม่ต้องตำแบบละเอียดเนาะตำแบบหยาบๆเนาะนี่ใส่ลงไปเลย
ผู้ใดก็ก็เจอ
ไปเฮ็ดท่าใหญ่มันบ่มีไผใหญ่กว่าไผดอกเนาะพริกแกงก็โอ้หอมขนาดเลย
ให้ตกมาเรื่อง
สองร้อยห้าสิบหกกิก
เหลือหน่อย
เออเต็มจักเป็นหยังหยังเต็ม
พวกนี้เฮ็ดข้าวต้มก็ยังบ่ถูกสูตรเลย
จังได
ซื้อเอาที่กระปุก
เออ
ธรรมดามันต้องตัดหัวตัดปีตัดหางเบิด
เนาะเป็นแห้งขนาดเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเขาใส่ไปเลยกระแตล่างสับทำความสะอาดให้ดีเนาะกระแตเขาเนาะผัดลงไปเลยโอ้ยยอดเลยโอ้มีการโทรมาขอโทษอีก บ่เห็นความดีเขาจักหน่อยเลย อุตส่าห์แล่นไปให้ ด่าเขาคืออิหยังเลย สุดท้ายไปมาแล้วอารมณ์ดีแล้วโทรมาขอโทษว่าซั่นโอ้ อันนี้เหล้าเขาเนาะเหล้าสีเนาะ
หมดแล้วหลายไปแล้วนะ
โอ้บ่นึกพ้อเนาะ เนาะปรุงเนาะเฮาเนาะ บ่ต้อง นี่ใส่รสดีไปเลย เอ้ยผงชูรส ผู้ใดมัก นัวแซ่บหลายก็ใส่หลายผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่ เนาะตามนี้เออ
นี่กินคือ
เออใส่น้ำมันหอยหน่อยหนึ่งธรรมดาของป่าเขาบ่ใส่เนาะ แต่ว่าเราแบบลองใส่เบิ่งนะเป็นจั่งใดรสชาติ เนาะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ
คือแท้แท้ที่ เขาว่าหาได้แล้วบอกมาปฏิจารนะพวกเรา
ไผ
จริง เดี๋ยวไปป่วย
อันนี้แบบรอบนี้เนาะเฮ็ดแบบแห้งๆเนาะ
ได้ยินเยอะ
โอ้คันมีหน่อไม้ส้มเนาะแฮ่งคักเนาะ หน่อไม้ส้ม
เพราะว่านะ อาหารนี่คือแพงแพงแต่ยังมาซื้อ ซื้ออยู่ตลาดเขา โง่เพราะว่าโง่ทุก นะอาหารเนี่ยมัน แก่
โอ้ต่อไปต้องแบบ ผัดเผ็ดเนาะใส่หน่อไม้ส้มเลยแกงใส่หน่อไม้ส้ม คักๆๆๆ ได้ที่เราใส่ใบกะเพราไปเลยเนาะเฮาเนาะ
ตัดต่อไปกัน
แม่นๆ คนคน โอเคโอ้หอมคักขนาด เบิ่งสีสันหน้าตามันจะแซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็
เฮ็ดเฮ็ดแล้วว่าล้างหม้อล้างอะไร
อืม บ่เหลือ เนาะนี่เนาะ
เอาพื้นที่โซนกินต้อง บรรยากาศแบบทุ่งนาบ่
อืม
นาดัง
ผัดเผ็ด กระแตเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวตักใส่จานไปเลยเขาเนาะเนาะหน้าตาเนาะผัดเผ็ดกระแตเนาะ จะเออก็พออยู่ <laughs> สองตัวได้นี่เนาะ เหลือในกระทะอีกเนาะ แซ่บเลย
เฮ้ย งานมันเค็ม
เด็กว่า
ต้องกินมันพอดีข่อยผู้ดีหวานหลายก็บ่ดีนัวหลายก็บ่ดีดี
เออ